อันนี้คืออันนี้ของเขามาหมดอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คุณถ่ายไปได้นี่อ้าว
มีพักแค่นี้ น่าเกลียดด้วยนะ ได้ยังไงลูก
มันเป็นที่ว่างก่อสร้างเป็นที่ว่าง นะครับเป็นเพิง แล้วมันมีไม้อัดเนี่ยขวางไว้ แล้วตรงข้างพื้นนี่ก็เป็นพื้นไม้อัด คนงานไปออกไปทำธุระ มันมีห้องน้ำข้างในอ่ะ
ท้องน่ะ ยุง
อันนี้คน เพราะเด็กมันไม่คือเดินผมขี่จักรยานทุกคืนตี 5ทุกคืนอยู่แล้ว ตกลงว่าไงครับ อันนี้เดี๋ยวนี่ไปฮะนี่ไปนี่เขาอยาก
นี่นะครับพอดีน้าผมอยากได้ไม่มีลูกอายุประมาณ 40ผมนะครับผมขายน้ำเต้าหู้ครับ
เนี่ยเลี้ยงง่ายด้วย พอเด็กมาดูปั๊บผมก็ดูนี่
ว่าน้าผมไม่มีลูกก็เลย เอาให้
ไม่ร้องเลย
รับเลี้ยง
แล้วดูแล้วมัน
พอดีน้าเขาแฟนเขาเป็นทหารอยู่แต่ว่ามี ยศน่าจะสูง
ลุงไม่ให้กล้องเลย
ผมยังออกแดงๆอยู่เลยยังไม่โกนผม
ยัง
ไม่โกนผมเลย
ฮะ ยุงกัดยุงกัดหน้าเต็มเลยน่ะแดง ตังค์ด้วย
นอนดีใจ ใครจะอุ้มไป
เนี่ยคนนี้อุ้มไป
พ่อ
ไหวนะ
เอาผ้านี่ไปด้วย
มีถุงไหมมีถุงใส่ผ้านี่เดี๋ยวรอลมก่อนรอลมก่อน อย่าเอาไว้ขอทานนะ
เลี้ยงดีๆนะจะบอกให้ถ้าได้อ่ะ
โอ้หน้าตาคนดี
แล้วมีอะไรยาอะไรก็มาเอา
พี่น้อง
อย่าสะดุดล้มนะ
อยากได้ โอ้โห แกก็พูดดีนะแกรู้เรื่อง ชคชพพัน9968กรุงเทพ อุ้มไปเฉยเลยดูแต่ไม่กล้าอุ้มกัน ผมแต่คนอุ้มไป เขากลัวตำรวจว่ากลัวจะจับไอ้รอยนิ้วมืออ่ะ นี่ไอ้ยุงไม่กินเลยดิยุงไม่กิน
ยุงมันกัดนะ
อันนี้โหท้องเลยดูเลย
แล้วตอนนั้นฝนตกไหมตอนนั้นฝนตกไหม
ไม่ตกตกในกระต่ายเลย
แต่ว่าตัวดูสภาพเหมือนฝนตกเลยเนี่ย
ก็ตกตอนเย็นเมื่อวานนี้ นี่มันทิ้ง
สภาพตัวเด็กนี่เปียก
ไม่เปียก
ไม่เปียก
แต่มันไม่ได้ห่มผ้า ไม่ได้ห่มผ้า
แล้วมีอะไรห่อไหม
มี ผ้าคลุมไปหน่อยหนึ่ง
มีผ้าคลุมผ้าตัวผืนหนึ่งคลุมไป
แล้วก็ไอ้ทองแก้ละ ผูกขาไว้
ผูกขาไว้
นั่นแหละ